วันเสาร์ที่ 14 พฤษภาคม 2022 วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ แล้วในประเทศไทยของเราก็หยุดยาวจนถึงวันจันทร์ด้วย วันจันทร์ที่ 16 เป็นวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนานะครับ ซึ่งทางสันตสำนักวาติกัน ก็ส่งสารมาแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวพุทธในวันจันทร์เช่นเดียวกัน เป็นวันวิสาขบูชา หรือเราเรียกว่าวิสาขบูชาหรือเวสักนั่นเองนะครับ เราจะมาพูดกันในวันจันทร์ก็แล้วกัน แต่ถ้าว่าวันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์ที่พี่น้องหลายคนก็ออกไปเดินทางไปพักผ่อนไปต่างจังหวัด อาจจะทำให้รถติดหน่อยนะครับ แต่ที่กรุงเทพของเราก็ดูเหมือนว่าจะโล่ง วันนี้อย่างไรก็ตามในพิธีบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้ พระศาสนจักรไม่ใช่เฉพาะคาทอลิกอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นนิกายอื่นๆด้วย ทั้งโปรเตสแตนต์ ทั้งแองกลิกัน ทั้ง คอปติก ทั้งจารีตตะวันออก ก็ฉลองนักบุญองค์หนึ่งก็คือนักบุญแมทธิอัส หรือมัทไทอัสนั่นแหละ ที่เป็นผู้ได้รับเลือกมาแทนจูดาสอิสคาริออส ผู้ที่ทรยศแล้วได้แขวนคอฆ่าตัวเองตาย ฉะนั้นวันนี้เราจึงฉลองผู้นี้แหละก็คือมัทธิอัส หรือมัทไทอัสที่อาจจะเรียกกัน ท่านเกิดในแน่นอนในศตวรรษที่1และท่านได้เป็นพยานเห็นพระเยซูคริสต์ในการเสด็จสู่สวรรค์ และท่านก็ได้อยู่ในวันที่สมโภชเปนเตกอสหรือวันพระจิตนะครับ ท่านมรณภาพในประมาณปีค.ศ. 80 แล้วนอกนั้นท่านก็ยังเป็นองค์อุปถัมภ์ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันเพราะอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นอุปถัมภ์ช่วยเหลือผู้ที่ติดสุราเรื้อรัง และยังเป็นอุปถัมภ์ของบรรดาช่างไม้ บรรดาช่างตัดเสื้อ และผู้ที่หมดความหวัง ผู้ที่ถูกเบียดเบียนต่างๆ วันนี้เราคิดถึงท่านแล้วก็มาไตร่ตรองกันนิดนึงว่าเหตุใดถึงมีการเลือกท่าน ไม่ได้เป็นพระเยซูคริสต์เองที่เลือกท่านโดยตรงนะครับ แต่เป็นนักบุญเปโตรเป็นหัวหน้าบรรดาอัครสาวกนั่นเอง เหตุที่ต้องเลือก 12 ท่าน ที่เป็น อัครธรรมทูตหรืออโพโซคำว่าอโพโซนั้นด้วยความจริงแล้วแปลว่าผู้ที่ถูกส่งออกไปนะครับ ภาษาไทยก็มีหลายเวอร์ชันที่แปลคำนี้หลายหลายอย่าง บางคนก็แปลว่าอัครธรรมทูตเพราะว่าเป็นผู้ที่ถูกส่งออกไป แต่ทางคาทอลิกเรามักจะเรียกว่าอัครสาวก ที่เป็นเลข 12 ก็เพราะว่า ดั้งเดิมธรรมเนียมของอิสราเอลนั้น เลขที่สมบูรณ์คือเลข 12 เพราะว่าเป็น 12 เผ่า ที่พระเจ้าได้เลือกสรรมาตั้งแต่เริ่มต้นแห่งชาวอิสราเอล มีการปกครอง 12 เผ่า ฉะนั้นในพระธรรมเดิมเอง ก็ได้เน้นเลข 12 ซึ่งถือว่าเป็นเลขที่สมบูรณ์เป็นเลขที่มี วุฒิภาวะมีความมั่งคั่งเกี่ยวกับระบอบการปกครองที่สมบูรณ์แบบ ก็เลยใช้สัญลักษณ์เลข 12 ขณะเดียวกันพระเยซูคริสต์ก็ได้เลือกศิษย์ที่ใกล้ชิดหรือบรรดาอโพโซหรืออัครสาวกรุ่นแรกเป็น 12 แต่ทว่า มีบุคคลหนึ่งที่ ได้ทรยศแล้วก็สูญหายไป จึงต้องมีเลือกผู้แทนเข้ามา วันนี้จึงให้ข้อสังเกตนะครับในการบันทึกจากกิจการอัครสาวกในบทต้นๆเป็นปาฐกถาของเซนต์ปีเตอร์หรือนักบุญเปโตรในห้องชั้นบนนะครับโดยกล่าวปาฐกถา กับบรรดาศิษย์ที่ติดตามพระเยซูคริสต์ช่วงนั้นก็ประมาณ120คนหมายถึงว่าผู้ที่ใกล้ชิดนะครับ ใน <coughs> ผู้ที่ติดตามที่ฟังปาฐกถาในห้องชั้นบน120คนนั้น ได้ฟังสิ่งที่ปีเตอร์อ้างอิงถึง จากบทสดุดีเนี่ยครับที่บันทึกโดย กษัตริย์เดวิดก็หมายถึงว่ามีการทำนายไว้แล้วนะครับว่าจะมีบุคคลที่ขาดหายไปจาก เรียกว่าจากกลุ่มแต่ทว่าพระศาสนจักรหรือว่าพระเจ้านั้นไม่ได้ทำให้ กลุ่มนั้นหรือว่า ต้องสูญเสียไปแต่จะต้องมีผู้มาแทนทำงานแทนตลอดเวลา และด้วยเหตุนี้แหละ คำว่าอัครสาวกหรือว่าอโพโซเนี่ย ก็ผู้ที่สืบตำแหน่งจนถึงวันนี้ ก็คือบรรดาอาร์คบิชอปหรือบิชอปนั่นเอง หรือที่เราเรียกคำเดิมว่าพระสังฆราชหรือพระคุณเจ้า ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นผู้ที่ สืบตำแหน่งแทนมาซึ่งมีกล่าวไว้แล้วนะครับใน หนังสือ เพลงสดุดีที่บันทึกโดยดาวิด พระสันตะปาเบเนดิกต์ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้น่าฟังมากนะครับว่าการที่มีศิษย์หรือว่าผู้ติดตามพระเยซูคริสต์นั้น เราฐานะที่เป็นมนุษย์ก็อาจจะถูกความชั่วร้ายถูกบาปครอบงำแต่ถ้าว่าเรามีเสรีภาพบางคนไม่กลับใจแล้วก็ทิ้งศาสนาไปเลยแต่ถ้าว่า ในพระศาสนาจักรก็จะไม่ขาดคนดี ที่พระเจ้าจะเลือกสรรเข้ามาทดแทนอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือสิ่งสำคัญ แม้ในวันนี้ทั่วโลก จะมีผู้สืบทอดตำแหน่งของบรรดาอัครสาวก ก็คือบรรดาบิชอปนี่เองหรืออาร์คบิชอปก็อยู่ในราวสัก 6,000 คนเห็นจะได้นะครับโดยมี ชาวคริสต์ทั่วโลก ก็เป็นพันกว่าล้านนะครับคนแต่มีผู้นำจริงๆที่สืบเนื่อง จากอัครสาวกนั้นมีประมาณเลขกลมๆก็คิดว่าสัก 6,000 คนเนี่ย ในประเทศไทยก็มีอยู่ประมาณแค่10กว่าท่านเองนะครับแต่ก็ถือว่าพระเจ้าได้เลือกสรร ให้เข้ามาเป็นผู้แทน เราเห็นอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้สิ่งที่ เซนต์ปีเตอร์เมื่อกล่าวปาฐกถาเสร็จ ก็ได้เลือกผู้แทนสองท่านนะครับ แล้วขอพรจากพระจิต นั่นก็คือคนหนึ่งที่เขา ชื่อว่าบาซับบัสหรือจูสตุส และอีกคนหนึ่งก็คือมัทไทอัสหรือมัทธิอัสนั่นเอง ในระหว่างสองท่านนี้เราก็ต้องดูซิว่าจะเลือกใครแต่น่าสังเกตนะครับวิธีการเริ่มแรก นั้นหัวใจสำคัญนั้นเขาสวดง่ายๆเลยสวดขอพระจิตเจ้า โดยการที่ ปกมือแล้วขอว่าพระจิตเจ้าได้ส่งเครื่องหมาย ว่าจะเลือกใคร ก็เพราะว่าคำสวดง่ายๆก็คือ พระเจ้านั้น รู้ล่วงรู้ในจิตใจของเรามนุษย์ทุกคน ถ้าพระองค์ประสงค์ผู้ใด ก็ขอพระองค์ได้เลือกบุคคลนั้นเข้ามาเป็น ผู้ทำงาน ใน อาณาจักรของพระองค์ด้วยเหตุนั้นหลังจากที่สวดภาวนาอย่างมากเขาก็ใช้วิธีเรียกว่า จับลอตเตอรี่ก็แล้วกันหรือว่าจับสลากเพราะว่าดูเหมือนว่าเป็นวิธีสมัยนั้นนะครับ ที่อาจจะเป็นเครื่องหมาย ที่ดีที่สุดที่สามารถที่จะทำได้ในเวลานั้น เขาก็เลยจับฉลากระหว่างบุคคลสองคนก็คือจุสตุส หรือบาซับบัส และมัทธิอัสหรือมัทไทอัสเนี่ย แล้วผลที่สุดแล้วเขาก็จับฉลากได้เป็นมัทไทอัสหรือมัทธิอัสเนี่ยมาเป็นผู้แทนสืบตำแหน่งแทนสืบต่อมาจากอัครสาวกให้ครบ12ท่าน นะครับ และโดยการสวดภาวนาว่า พระเจ้านั้นเป็นแหล่งพลังในนามของพระเยซูคริสต์นั้น ซึ่งเป็นพลังที่ ล่วงรู้สรรพสิ่งสรรพสัตว์ล่วงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในหัวใจมนุษย์จึงขอพระองค์ได้ชี้นำด้วย และเหตุนี้แหละจึงได้ผู้แทน อัครสาวกอีกคนหนึ่งเพื่อจะมาเติมให้เต็มเลข12จึงมีคำถามขึ้นมาในเวลานี้ว่าเอ๊ะแล้วการเลือกบรรดาบิชอปหรือบรรดาอาร์คบิชอปที่สืบแทนอัครสาวกในปัจจุบันเป็นอย่างไร พ่อจึงขอถือโอกาสนี้ได้ เล่าให้ฟัง กับกระบวนการในการที่จะเลือก บิชอปหรืออาร์คบิชอปหรือสังฆราชเนี่ยเขาทำกันอย่างไรในประเทศไทยในวันนี้นะครับ เราก็ต้องถือว่าเราต้องถือตามกฎเกณฑ์กฎหมายพระศาสนาจักรหรือที่เราเรียกว่า Canon Law ตามกฎเกณฑ์พระศาสนาจักรนะครับใน Canon Law มาตราที่ 401 วรรคที่ 1 บอกว่า เมื่อบรรดาผู้ปกครองหรือว่าบิชอปหรืออาร์คบิชอปผู้ใดก็ตาม มีอายุครบ 75 ปี ต้องเขียนใบลานะครับ ไปถึงสันตะปาปาผู้สืบตำแหน่งอัคร สาวกเปโตรว่าตัวเองได้มีอายุครบบริบูรณ์ 75 ปี จึงขอ ลงจากการตำแหน่งการปกครองนะครับแต่ว่าท่านยังเป็นเหมือนกับว่าบิชอปกิตติคุณหรืออาร์คบิชอปกิตติคุณอยู่ อย่างเช่นในประเทศไทยของเราในวันนี้เราก็มีพระคดีนันท์มีชัยเป็นอาร์คบิชอปกิตติคุณหรือเกษียณอายุแล้วหรือบิชอปเทียนชัยสมานจิตท่าน เป็นกิตติคุณหรืออาร์คบิชอปจำเนียรสันติสุขนิรันดร์เป็นอาร์คบิชอปกิตติคุณก็คือเกษียณอายุเลย75ปีคือท่านยังเป็นอาร์คบิชอปอยู่แต่ไม่ได้ทำงานในฐานะเป็นผู้ปกครองที่มีอำนาจ เต็มนะครับ หรือตามกฎหมายพระราชจักรมาตรา 401 วรรคที่ 2 บอกว่าแม้ว่าเราพบว่าบิชอปหรืออาร์คบิชอป ที่ เจ็บป่วยหรือไม่มีสมรรถภาพหรือป่วยทางกายป่วยทางจิตหรือมีความผิดร้ายแรงก็สามารถ ถูกขอให้ออกจากตำแหน่งก่อนอายุ 75 ก็ย่อมเป็นไปได้เหมือนกันนะครับในประเทศไทยของเรา ก็ยังดูเหมือนยังไม่มีมั้งที่ ถ้าสมมติสุขภาพไม่ดีเช่นสมมติอายุ 70 แต่รู้สึกว่าสุขภาพไม่ดีก็ขอลาจากตำแหน่งได้หรือถ้าบิชอปผู้ใดหรืออาร์คบิชอปผู้ใด มีความประพฤติที่เป็นที่สะดุดไม่สมควรจะปกครองต่อไป ก็มี สมณทูตมีสิทธิ์ที่จะ บอกสันตะปาปาว่าให้ปลดบุคคลนี้ก็ย่อมเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นวิธีการเลือกในปัจจุบันก็ ทำแบบเรียกว่าดีใช้ได้นะครับ กล่าวคือจะมีวิธีแบบนี้นะครับ ก็คือว่าสมณทูตจะเป็นผู้แสดงบทบาท เช่น ในเขตศาสนาปกครองอันหนึ่ง หรือว่าสังฆมณฑลหนึ่ง มีตำแหน่งของบิชอปหรืออาร์คบิชอปว่างเว้นลง สมณทูตก็จะสุ่มตัวอย่างจะถามว่า สถานภาพของเขตปกครองนั้นๆเป็นอย่างไร เช่นมีประชาสัตบุรุษเท่าไหร่ มีนักบวชชายหญิงเท่าไหร่ และสถานการณ์การปกครองเป็นอย่างไร พี่น้องประชาสัตบุรุษต้องการผู้นำแบบไหนและอย่างไร และต้องดูสภาพแวดล้อมมากมายทีเดียวนะครับ แล้วให้แสดงความเห็นมาโดยสุ่มตัวอย่างอาจจะถามว่าเช่นบางเขตนี่มี ความต้องการเร่งด่วนที่ต้องการคนหนุ่ม ต้องการคนที่มีพลัง คนที่มีความกระตือรือร้น คนที่เป็นแบบอย่าง หรืออะไรก็แล้วแต่เราแสดงความเห็นก่อน นี่เป็นความเห็นแรก แล้วท่านสมณทูตก็จะถามอีก ในที่นี้เห็นว่าใครเหมาะสมที่จะเป็นบิชอปหรืออาร์คบิชอปถ้าเราต้องการตามที่เราต้องการ อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นประชาธิปไตยพอสมควรนะครับ และเมื่อเราเสนอชื่อขึ้นมาเนี่ย สักสุ่มตัวอย่างที่สมณทูตจะถามไปเนี่ยสัก 40 ท่านหรือ 50 ท่าน แล้วเมื่อเราตอบมาเนี่ย สมณทูตก็จะ เรียบเรียงชื่อตามตัวอักษรนะครับ ว่าใครที่เหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่งว่าบวชมากี่ปีแล้ว แล้วมีความประพฤติเป็นอย่างไร แล้วก็เรียงตามตัวอักษรเลือก3ท่าน ใน3ท่านเนี่ยเราเรียกว่าแต่หน้า แต่หน้าแปลว่า3ท่านนะครับ เมื่อเลือกเรียกว่าผู้ที่เหมาะสม3ท่าน แล้ว เราก็ จะขอประวัติสั้นๆ แล้วก็ส่งชื่อไปที่กรุงโรมก่อนที่สำนักของสันตะปาปา แล้วจึงขออนุมัติ ให้สืบสวน พอขั้นตอนที่2ก็คือจะส่งแบบสอบถามไปเรียงตามรายชื่อนะครับ เพราะเขาจะไม่เรียงว่าใครอันดับ 1 2 3 เขาเอาชื่อนามสกุลมาก่อน เช่นเรียงตามตัวกอไก่ขอไข่ คอควายคอคนอะไรเงี้ย เพราะว่าจะได้เป็นความยุติธรรม เราไม่ลำเอียงนะครับ เรียงตามชื่ออักษร แล้วสมณทูตก็จะส่งไปถามแบบสอบถามอีก จะมีแบบสอบถามซึ่งถือว่าเป็นความลับอย่างยิ่งยวดนะครับ ก็สุ่มตัวอย่างไปถามบุคคลที่รู้จักทั้ง3คนนี้ ถามตั้งแต่แรกเลยประวัติครอบครัวอย่างละเอียดเลยนะครับ ว่ามี ครอบครัวมีพี่น้องกี่คน บิดามารดาเป็นอย่างไร เบื้องหลังเป็นอย่างไร มีโรคติดต่อไหม สุขภาพอย่างไร ถามเรื่องการศึกษา ถามเรื่องความจงรักภักดีต่อศาสนาจักร ถามเรื่องความสามารถที่จะปกครองความสามารถในการเทศน์ ความสามารถในการที่ติดต่อฝ่ายบ้านเมือง ความสามารถในการที่จะ ติดต่อกับผู้นำศาสนาอื่นๆความสามารถในการปกครองความสามารถที่จะบริหารเรื่อง เรียกว่าเศรษฐกิจการเงินการทองความสามารถต่างๆแล้วก็ที่สุดแล้ว ก็จะถามผู้ที่ถูกถามนะครับว่าเราเห็นว่าคนนี้เหมาะสมไหมที่จะเป็นบิชอปหรืออาร์คบิชอป แล้วก็ส่งไปประมาณถามสักประมาณ 30 หรือ 40 คนเนี่ยเป็นตัวอย่างถามบางทีก็ถามว่าคนนี้ ความเป็นมนุษย์เป็นยังไงอารมณ์เป็นยังไง และถ้าเรารู้ก็ต้องบอกว่าเรารู้ถ้าเราไม่รู้ก็ไม่รู้แต่ห้ามไปถามคนอื่นเด็ดขาด เมื่อเราตอบคำถามทั้งหลายทั้งปวงแบบนี้แล้ว เราก็ จะส่งกลับไปให้สมณทูตรวมทั้งคำถามรวมทั้งจดหมายต้องถือว่าเป็นความลับสุดยอด ถ้าใคร เรียกว่าทำความลับรั่วไหลถือว่าเป็นบาปนะครับเขาต้องถือว่าติดต่างว่าเราไม่รู้เลยเนี่ยเป็นกระบวนการแบบนี้แล้วจากนั้นสมณทูตก็จะมารวบรวมเช่นบุคคล คุณพ่อกอคนนี้ลักษณะความเป็นมนุษย์เป็นยังไงการศึกษาเป็นยังไงว่ามีกี่คนแสดงความคิดเห็นเช่นสมมุติว่าคนนี้เป็นบุคคลที่ศรัทธามีความเชื่อมั่นคงมีกี่คนตอบมาแบบนี้โอ้อันนี้เป็นงานที่ยากมากนะครับแต่สมณทูตท่าน จะต้องรวบรวม ข้อมูลตรงนี้ให้ชัดเจนถ้าไม่ชัดเจนก็อาจจะถามซ้ำก็ได้นะครับ แล้วเมื่อถามเสร็จแล้วก็ต้องทำสรุปแล้วส่งทั้งต้นฉบับแล้วทั้งที่แปล และก็ความคิดเห็น ข้อดีข้อด้อยของคนนี้ก็ส่งไปให้ที่วาติกันที่วาติกันก็จะมีคณะกรรมการอีกก็จะประมาณ12คนนะครับก็คือเลือกจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะเป็นพระคาร์ดินัลหรือว่าบาทหลวงที่ปลดเกษียณอายุแล้วแต่มีความสามารถในการที่มากลั่นกรอง สามท่านนี้แหละเขาเรียกแตรหน้าเนี่ย แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เห็นว่าคนไหนเหมาะที่สุดแล้วก็เสนอชื่อ ไปยังให้สันตะปาปาในประเทศไทยเราอยู่ภายใต้อำนาจของสำนักกระทรวงแห่งการประกาศ พระวรสารสู่ปวงชนนะครับหรือชื่อเดิมหรือว่า Dicastery for Evangelization to People เนี่ยหรือชื่อเดิมก็คือ Pro Bona Fide เนี่ยพระคดีนันที่นั่น ที่สมณมนตรีก็จะนำชื่อ ไป เสนอสันตะปาปาและสันตะปาก็ศึกษาโดยไม่ได้จับลอตเตอรี่แบบอัครสาวกรุ่นแรกนะครับพระสันตะปาก็จะพิจารณาถึงความเหมาะสม ว่าเหมาะสมอย่างไร แล้วก็จึง จึงพระองค์มีบัญชาอยากจะเลือกใครก็ได้นะครับใน3คนนี้ อย่างตอนนี้เราก็รออยู่เราก็มีพระคุณเจ้าที่ รออยู่เช่นที่อุบลราชธานีก็ตำแหน่งว่างเว้นลงที่นครสวรรค์ตำแหน่งว่างเว้นลงแล้วก็ที่สุราษฎร์ธานีตำแหน่งว่างเว้นลงอีกไม่นานก็จะมีที่เขตศาสนาปกครองอื่นๆเมื่อ บิชอปหรืออาร์คบิชอปมีอายุ75ปีเมื่อไหร่ต้องลาออกจากตำแหน่งทันทียกเว้นพระสันตะปาปาจะต่อให้อีกนิดหน่อยหรือกำลังกระบวนการในการสรรหาผู้ที่จะมาสืบตำแหน่งแทนวันนี้เวลาเราน้อยนะครับแต่พ่อก็จะพยายามที่จะมาเล่าถึงกระบวนการในการสรรหาผู้สืบตำแหน่งอัครสาวกนะครับแต่ในสมัยนั้นเราจึงเห็นมัทธยัสนี่ได้รับเลือกขึ้นมาแต่ท่านก็ออกไปทำงานทันทีนะครับท่านไปเทศสอนที่ในหลายประเทศทีเดียวต้องมีเรียกว่าความร้อนรนในการประกาศข่าวดีฉะนั้นมัทธยัสจึงไปหลายแห่งไปที่กัปปาโดเชียที่ตุรกีไปที่ คันกิสนะครับที่ประเทศจอร์เจียไปแคว้นจูเดียท่านอะไรคนที่สุดผู้ที่เป็นอัครสาวกนี่ก็ต้องยอมตายแหละท่านได้หลั่งเลือดแต่ก็มีตำนานมากมายนะครับมัทธยัสเนี่ยหรือมัทธิยัสเนี่ย ท่านบางคนตำนานก็บอกว่าถูกเอาหินทุ่มตายแล้วก็ถูกตัดศีรษะด้วยขวานบางตำนานก็ว่าถูกตรึงกางเขนแล้วบางคนก็บอกว่าท่านมรณภาพที่ จอร์เจีย บางตำนานก็บอกที่เยรูซาเล็มแต่ว่าอย่างไรก็ตามท่านกลายเป็นมรณสักขีที่ได้สละชีวิตเพื่อการประกาศข่าวดีนะครับนี่ก็เป็นเราแต่ว่าวันนี้สิสิ่งที่หัวใจสำคัญที่เราต้องเรียนรู้ก็คือ พระเยซูคริสต์นั้นเป็นผู้เลือกสรรเรานะครับที่เราเป็นคริสตชนเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นบาทหลวงไปเป็นนักบวชชายหญิง เป็นบิชอปเป็นอาร์คบิชอปเป็นโป๊ปไม่ใช่ที่เราเป็นคนเลือกนะครับ แต่เราเป็นผู้ที่ถูกเลือกก็คือพระเจ้ารู้ล่วงรู้ในจิตใจของเราพระเจ้ารู้จักเราดีพระองค์เรียกเราเป็นเพื่อน เรียกเราเป็นสหายเพราะพระเยซูคริสต์นั้นไว้วางใจเรา เราเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมบุคคลที่จะทำงานอยู่กับพระองค์ได้นั้น พระองค์นั้นบอกแล้ว ต้อง ยึดติดอยู่กับพระองค์นะครับต้องอยู่ในพระองค์เหมือนกับเถาองุ่นกิ่งก้านองุ่นต้อง รู้จักพระองค์และมีความผูกพันใกล้ชิดกับพระองค์ เพราะว่าพระองค์บอกแล้วว่าพระองค์ได้เรียกเราเลือกสรรเราในฐานะที่ไม่ใช่เป็นคนใช้ แต่ในฐานะที่เราเป็นเพื่อน โอ้โหเราคิดดูเรากลายเป็นเพื่อนนะครับเพราะพระองค์เผยทุกสิ่งทุกอย่างให้เรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้น กลายเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีหรือกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนที่เอาเปรียบหรือเป็นเพื่อนที่หักหลังแบบจูดาสพระองค์ก็เคารพเป็นเพื่อนแต่จูดาสกลายเป็นเพื่อนที่หักหลังนะครับวันนี้พระองค์จึงเน้นเตือนเรื่องนี้ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องการจากเราก็คือขอให้เรารักกันและกันอันนี้เป็นหัวใจสำคัญวันนี้น่าเสียดายนะครับในบรรดาหมู่ศิษย์ใกล้ชิดของพระเยซูคริสต์แม้กระทั่งในระหว่างบิชอปก็อาจจะความเห็นต่างหรือการไม่ลงรอยกันมันเกิดขึ้นได้แต่ถ้าว่าในที่สุดแล้วหัวใจสำคัญสุดเรา ต้องรักกันและกันไม่ใช่เกลียดกันและกันเราอาจจะไม่ชอบความประพฤติของบางคนอันนั้นไม่ชอบความประพฤติแต่เราจะไปประณามบุคคลหรือว่าเกลียดบุคคลไม่ได้เด็ดขาดนะครับวันนี้แหละมีเรื่องราวที่เราน่าจะภาคภูมิใจที่พระเยซูคริสต์เดินกับเราในฐานะที่เราเป็นเพื่อนของพระองค์นะครับ วันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณในสุดสัปดาห์ สำหรับผู้ที่ขอคำภาวนาเข้ามามากมายทีเดียวนะครับวันนี้พ่ออาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อทุกคนก็ตามแต่ทว่าพ่อก็คิดถึงทั้งบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ก็คือวันที่ 14 พฤษภาคม และผู้ที่เกิดในเดือนพฤษภาคมทุกคนนะครับผู้ที่พ่อที่ภาวนาให้บุคคลที่ชื่อนักบุญมัทธีอัสหรือมัทไทอัสเนี่ยนะครับองค์อุปถัมภ์ของท่าน พ่อภาวนาสำหรับผู้ล่วงลับผู้ที่เป็นที่รักของเราพ่อก็จดรายชื่อแล้วก็วางไว้ใต้พระแท่นขอพระเยซูคริสต์เป็นผู้จัดการภาวนาเป็นผู้ที่ให้ความหวังกับเรานะครับพ่อยังภาวนาสำหรับ บุคคลที่เป็นที่รักของเราบุคคลที่เจ็บป่วยบุคคลที่กำลังหมดความหวังในชีวิตไม่ว่าใครก็ตามทั้งหนุ่มสาวที่เจ็บป่วยที่ต้องการกำลังจากพระเยซูคริสต์วันนี้พ่อก็คิดถึงนะครับและพ่อภาวนา ตามจุดประสงค์ต่างๆที่พี่น้องต้องการใครก็ตามที่ได้ร่วมจิตใจส่งจิตใจมาร่วมบูชาขอบคุณจากพระแท่นบูชาที่นี่พ่อก็ขอให้พระเจ้าเป็นผู้รับรู้เพราะวันนี้บทภาวนาสำคัญที่สุดก็คือพระเจ้านั้นรับรู้ในหัวใจของเราแต่ละคน ฉะนั้นใครก็ตามที่วิงวอนผ่านทางพระเยซูคริสต์บนพระแท่นบูชานี้ร่วมกันขอให้ได้รับพระพรกันอย่างเต็มเปี่ยมนะครับและขอนักบุญมัทไทอัสได้ภาวนาต่อชาวเราทุกๆคนขอพระเจ้าประทานพระพรนะครับอาเมน